อย่าทุกข์จนสิ้นเปลือง อย่าสุขจนล้นหลาม อย่าเป็นคนปิติหลงทาง ถ้าทุกข์จนสิ้นเปลืองก็จะทุกข์ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งทุกข์มากความสุขที่ไร้สาระจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน ความสุขที่มีสาระถ้าคุณหมายมั่นที่จะให้มีก็จะทุกข์ ปิติที่ผิดทางก็จะหลงทางชีวิต เราลูกหลานจะมั่นคงมั่นใจในเหตุดีที่เราได้กระทำไม่หวั่นไหวไปตามภาวะการแห่งธรรม สร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอน เราทำดีอย่างจริงใจฟ้าดินย่อมรับรู้ ถึงแม้เราไม่ได้ขอฟ้าดินก็ยังต้องช่วยนี่คือปรมัตถสัจธรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา การเจริญพรหมวิหารสี่เป็นรากฐานแห่งมงคลกุศลทั้งปวง การทำบุญสร้างกุศลหรือการทำสิ่งใด ฐานจิตจะต้องมีอิทธิคือ อิทธิ คือพลังแห่งความสำเร็จ สามขอสามต่อหนึ่งจจดเข้าใจเข้าถึงเข้าเป็นหนึ่งเดียว ตั้งใจเต็มใจเต็มกำลัง ทุกขั้นตอนจริงจังจริงใจเด็ดขาดถึงจะได้กุศลเต็มที่เกิดผลสำลิดบรรลุสำเร็จสมดุลสมบูรณ์ทุกงานทุกประการละชนีแลสาธุ โอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมสาธุ